เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย ได้อยู่กับตัวเอง
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย ได้อยู่กับตัวเอง
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย ได้อยู่กับตัวเอง
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย